จากข่าวสารความจริงถึงความโหดเหี้ยมของอิสราเอลไซออนิสต์ประชาคมโลกได้พร้อมใจออกมาประท้วง และประกาศยืนหยัดเคียงข้างปาเลสไตน์ที่WayTnews ได้นำเสนอข่าวไปนั้น ก็ยังมีผู้ที่ถูกปิดตาด้วยอคติ เชื่อว่าที่ออกมาประท้วงนั้นก็คือมุสลิมเท่านั้น และอคติว่าก็ต้องเข้าข้างพวกเดียวกัน แต่ล่าสุดที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ประชาชนต่างความเชื่อทางศาสนา ได้ร่วมกันออกมาประท้วง รวมถึงชาวยิวในสหรัฐอเมริกา นิกายฮาชิตก็ยืนข้างปาเลสไตน์ และวันนี้เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นที่ประเทศอังกฤษ ที่เป็นหนึ่งในประเทศที่มีผู้นำประเทศ ได้นำภาษีของประชาชน ส่งไปเป็นกระสุนให้อิสราเอลก่ออาชญากรรมสงครามต่อชาวกาซาแต่ภาคประชาชนกลับออกมารวมตัวกันมากมายมหาศาล ออกมาร่วมกันประกาศจุดยืนกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
Yes, and this really is a protest on a huge scale. Central London is so used to seeing marches, but I think this is quite unusual.
ผู้สื่อข่าวประเทศอังกฤษได้ออกมาเผยแพร่ภาพประวัติศาสตร์ การตื่นรู้ของผู้คน และการไม่ยอมทนกับพฤติกรรมอำมหิตของอิสราเอลไซออนิสต์โดยรายงานว่าขณะนี้ผู้ชุมนุมทะลุ 500,000 คนในกรุงลอนดอน ประท้วงและสนับสนุนปาเลสไตน์ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีในประวัติศาสตร์ของอังกฤษ ผู้สื่อข่าวอังกฤษยังได้กล่าวอีกว่า ใช่ นี่คือการประท้วงระดับที่ใหญ่จริง ๆ ใจกลางลอนดอน คุ้นเคยกับการพบเห็นการเดินขบวน แต่ฉันคิดว่านี่คือสิ่งที่ค่อนข้างผิดธรรมดา มันมีช่องว่างเพียงประมาณ 100 เมตร ไม่นานมานี้ และเราคิดว่าเราจะมาถึงส่วนสุดท้ายของการประท้วงนี้แล้ว แต่อันที่จริงแล้วอย่างที่คุณเห็น พวกเขาทยอยออกมากันเรื่อยๆ
Well, there was a gap for about 100 metres not long ago, and we thought we'd reached the back of this protest, but actually you can see they keep on coming. What I think is really important to note is just what a mixture of people there are here in terms of ages, backgrounds, nationalities, and interestingly, also faith. So when you look at the placards, you see things like "Freedom for Palestine, ceasefire now," but also "This Jew stands with Gaza."
สิ่งที่ฉันคิดว่ามีความสำคัญมากในการบันทึกไว้ก็คือ การผสมผสานของผู้คนที่อยู่ที่นี่ในแง่ของความแตกต่าง ด้านอายุภูมิหลัง และเชื้อชาติ และที่น่าสนใจก็คือความเชื่อ ฉะนั้นเมื่อคุณดูมองป้ายประท้วงต่างๆ คุณจะเห็นข้อความเขียน เช่น อิสรภาพแด่ปาเลสไตน์หยุดยิงเดี๋ยวนี้ และเช่นเดียวกับคำว่า ยิวคนนี้ขอยืนหยัดข้างกาซา ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว มนุษยธรรมไม่จำกัดศาสนา ความเมตตา ความเชื่อ ความศรัทธา แต่จิตสำนึกจากความจริงที่ไม่สามารถถูกซื้อได้ด้วยผลประโยชน์ใด ๆ คือหลักการในการนำเสนอความจริง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกความจริงอีกด้านที่WayTnews ครับ